เย่เย่เย่
ทักทายทักทายแฟนๆทักทาย
สวัสดีค่ะ เบนซ์ ข้าวขวัญนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
เอ อ่ะวันนี้ยังไงมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะขนาด <laughs> มัน feel ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนาะ
วันนี้มาพูด
อ่ะ
เรื่อง fake news ค่ะเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
มาแถลงข่าวค่ะก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเกิดจากเรื่อง
เออ อุ้ย
fake news ใช่ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
โอ้ อืม
หนูออกเพลงใหม่ค่ะทุกคน <laughs> เพิ่งออกเพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลง Fake News ค่ะ
เออ
ก็เลยเหมือนจัดบรรยากาศให้เหมือนตั้งโต๊ะแถลงข่าววะเออ
อ่ะ เออ่เออ
ใช ค่ะ
อ่ะเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ล่ะคะ
ว้าว ถ้าในปีนี้จริงๆเป็นซิงเกิลที่ 2ค่ะแล้วก็เป็นเพลงหลักด้วย
ปีนี้ ที่สองอืม
เพราะว่าเราปล่อยมาช่วงแบบท้ายปี แล้วก็เหมือนจริงๆมันจะเป็นครบรอบ1ปีตอนคิดดีไม่ได้เลยพอดี ก็คือเมื่อปีที่แล้วเราออกเมื่อวันที่10ใช่ไหมคะ
อ่า
ปีนี้ออกวันที่9ก็จริงๆตั้งใจ
อืม
ออกให้มันเป็นไทม์ไลน์ใกล้ๆกัน เพราะว่าแค่รู้สึกว่ามันเป็นล็อตเพลงที่เรารู้สึกว่ามันทำงานได้ดีในช่วงท้ายปีค่ะ
อืมแสดงว่าท้ายปีปีใหม่อะไรเพลงนี้ Fake News ต้องแบบทั่วบ้านทั่วเมืองกระหึ่ม
ใช่ค่ะ จริงๆมันเป็นเพลงสนุกมากๆ
อืม
เรารู้สึกว่ามันเข้ากับช่วงที่เราจะไปออกงานในช่วงท้ายปีด้วยเพราะว่าเมื่อตอน
อ่า
Hot Deal อะค่ะ มันก็จะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ seasonal นิดนึง มีความเป็นแบบซัมเมอร์แต่ว่าพอเพลงนี้เราก็เหมือนดูเป็นเพลงหลักขึ้นที่พูดถึงแบบแก่นของเพลงจริงๆ
อืม อ่า
ที่ไม่ได้พูดถึงแบบเรื่อง seasonal ค่ะใช่ค่ะ
อ่า อ่ะ Fake News ที่มาที่ไปดีกว่าว่าทำไมต้อง Fake News คะ
มันเป็นคอนเซปต์ว่าเมื่อเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเมาท์มอย
อ่า เออ
คือมันเป็นกิมมิคที่แบบว่าใครๆก็ถูกเมาท์มอยกันในสมัยนี้เนาะมันก็จะมีเรื่องซุบซิบซุบซิบแต่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่า
เรื่องที่เธอพูดอะมันไม่จริงเพราะว่าเรื่องจริงอะฉันทำมากกว่านี้อีกนะ
ว้าย
แบบว่าเหมือนเป็น feel ว่าไม่ยอมค่ะเรื่องนี้แบบไม่ยอมแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเรากำลังเริ่มกิ๊กกักกับหนุ่มคนหนึ่งด้วยแล้วมันเหมือนแบบว่าผู้ชายคนนั้นเขาได้ยินเรื่อง
<laughs> อ่า อืม อ่า
fake news เกี่ยวกับเรามา
อ่า
เราก็เลยเหมือนเป็น feel แก้ตัวให้เขาฟังนิดนึงว่าเอ้ยฉันไม่ได้ทำเลยนะหรือว่าฉันไม่ได้เป็นคนขี้อ่อยอย่างที่คนพูดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืมอืม อ่า อื ม อันนี้เรื่องราวในเพลง
เรื่องราวในเพลงค่ะ
<laughs> เล่าเราเล่าเหมือนอินแบบว่า <laughs> เหมือนเพิ่งเกิด
อาจจะไม่ใช่เรื่องราวจริง
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอออันนี้คือเรื่องราวในเพลง
ใช่ค่ะ
มัน inspire มาจากอะไรอะนอกจากการที่เรารู้แหละว่าทุกคนก็ต้องโดน fake news อยู่แล้วอะไรเงี้ยมัน
จริงๆมันเป็นกิมมิคเพลงที่เราไม่ได้เอาที่มาที่ไปอะไรเลยแต่รู้
อ่า
สึกว่า topic นี้มันเก๋ดีแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกที่จะเล่าเรื่องดีค่ะเหมือนว่าพอเราอยากได้เพลงที่มันสนุกมากๆในช่วงท้ายปีเราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆก็จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นของเพลงหรือว่ามีการแบบท่อน
เออ อ่า อืม อ่า อืม นะ
bridge เป็นแรปอะไรเงี้ยซึ่งปกติเราก็จะแบบร้องท่อน
อ่า
bridge แบบสวยๆแต่ว่าพอเรามีกิมมิคอะไรที่มันทำให้ดูเท่ขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราจะพูดเรื่องอะไรที่มันยังรู้สึกแอะแอะได้แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันด้วยค่ะใช่
อ่าอ่า เออถ้านิยามเพลงนี้มันเป็นแนวอะไรอะสำหรับเบน
จริงๆมันก็ยังคงเป็นป๊อปอยู่นะคะแต่ว่าเราจะได้กลิ่นดนตรีที่มันแบบไม่ได้ยินมานานมากๆแล้วคือมันไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียวคือมันอยู่กลางๆละกันเป็นการ mix and match ที่แบบ
อ่าอ่า อ่า อืม อืม
มันเหมือน เขาเรียกอะไรหยอดความเป็นตัวหนูแล้วก็ตัวตนของพี่เอฟูกับพี่ก๊อฟลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็
อ่า
work ร่วมกัน
อืม
แล้วมันเหมือนมีเส้นดนตรีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นดนตรีที่เราอาจจะคิดถึงบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าเมโลดี้ที่เราคุ้นๆหูกันอยู่แล้วเอามา
อ่า อืม
mix and match ให้มันดูแบบว่าเก๋ขึ้นหรือว่าเป็นเพลงใหม่ขึ้นค่ะ
อ่า อืมเนาะพอพูดถึงพี่กอฟพี่เอฟูแบบมันกลิ่นอายของเขาเองมันก็แบบว่าตีฟูขึ้นมาเหมือนกันในเพลง่เนาะ
ใช คือพี่อาปูอ่ะเขาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ทำให้เพลงมันป๊อปได้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาอยู่กับกามิกาเซ่มาตลอดเนาะทั้งคู่เลยก็จะมีความป๊อปความทันสมัยบางอย่างของเขาแต่ว่าเราก็เหมือนเอามา
อืมอืม อ่าอ่า อ่า อืม
match กับความเป็น gen เราในสมัยนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเพลงเนี้ยมันผ่าน
อืมอืมอืม
process โดยการที่แบบมีการแก้กันเกิดขึ้นเพราะว่าเหมือนก็ยังไม่ลงตัวเรื่องเนื้อเพลงบ้างหรือเรื่องอะไรบางอย่างเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันสามารถแบบสอดคล้องกันได้ดีในช่วงที่แบบเราเอาเพลง
อ่า อ่า
gen ประมาณนั้นมาแล้วเอามา mix and match ให้อยู่ใน
อ่า
gen ประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อยากรู้ตอนให้โจทย์อะให้โจทย์เขาไปว่ายังไง
จริงๆมันมาเริ่มจากคำว่าเมาส์มอยก่อน
อ่า
เหมือนพี่ก๊อฟนั่นแหละเป็นคนคิด topic นี้ว่าแบบ เราจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเมาส์มอยดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เออแต่แบบเหมือนอยากชี้ชัดให้ตอกย้ำความว่าน้อง KKB เขาจะมีวิธีการพูดแบบไหนถ้าสมมติว่าแบบสุดท้ายแล้วโดนเรื่องเมาส์มอยหรือเรื่อง
อ่าอ่า
fake news เนี่ย
อ่า
ฉันจะพูดประมาณไหนอะไรเงี้ยเหมือนอยากถ่ายทอดอีกมุมมองนึงปกติหนูก็จะถ่ายทอดในมุมมองว่าแบบ
อ่า อ่า
คุยฉันแบบฉันชอบเธอนะฉันเขินนะหรือว่ารู้สึกว่าเป็นการแบบเล่าเรื่องถึงการเดินเกมของการจะจีบคนคนหนึ่งอยู่แต่ว่า
อืม เออ
พอมาถึงเพลงนี้เนี่ยเราก็ยังมีแบบกิมมิคของการที่เราจะเหมือนจีบใครสักคนอยู่แต่พูดเล่าให้ฟังในอีกทัศนคติหนึ่งของน้อง KKB แล้วกันค่ะใช่
อ่า ก็แสดงว่าถ้า เราเองโดน fake news เราจะตอบกลับแบบนี้แหละประมาณนี้เออ
อยู่แล้วเออ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่า
เออ
character น้อง KKB เขาไม่ได้เป็นคนที่จะแบบเข้าไปพุ่งชนซะทีเดียวแบบไม่ได้มีวิธีการพูดโดยตรงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะมีวิธีการประนีประนอมในการพูดแต่ก็ยังเจ็บอยู่เอออะไรนิดนึงเลยค่ะเหมือนก็จะเป็นลักษณะการพูดของ
อ่า อืมอืม อ่า อ่า อืม อ๋อ
character ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเราเรียกว่าน้อง KKB มันไม่ใช่เราเหรอแล้ว
ใช่ ไม่ใช่อันนั้นเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
เรายังไง
KKB คือจริงๆเขาเป็น character ที่หนูถูกที่สร้างขึ้นมาใช่มันก็อาจจะเป็น
สร้างขึ้นมาอ่า
อีกตัวหนึ่งของหนูแหละที่เป็นแบบคนละไซส์แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออน้องเขาอยู่บนเวที
อืม อื
ด้วยลักภาพลักษณ์และลักษณะแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นเบนข้าวขวัญกับน้อง KKB อ่ะคงพูดไม่เหมือนกัน
ม อืม อ่า หรอ
ใช่แบบลักษณะการพูดคงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนน้อง
อืม
KKB เขาก็จะเป็นร่างอีกร่างหนึ่งที่ถูกออกมาใช้ในบางสถานการณ์ละกันใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนเรายึดน้องเขาไปเป็นแบบ
อืมอืม
stage name ไว้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งถ้าขึ้นเวทีปุ๊บน้อง KKB มาปั๊บ
ใช่ค่ะใช่เลย
องค์เขามาทันทีเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ๋อตอนนี้เป็น
หนูเป็นข้าวขวัญอยู่ค่ะ หนูเป็นน้องข้าวขวัญอยู่ค่ะตอนนี้ใช่
อ๋อ เออเฮ้ยพี่ไปดูอ่ะ MV มา top comment บอกว่าเหมาะกับการเปิดให้ป้าข้างบ้านฟังมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็จริงแบบมันจะมีท่อนที่เมาจังรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
เออ
topic ที่เราแบบเจอกันบ่อยๆแหละแบบการที่ถูกเมาแล้วเหมือนแบบถูกเมาเกินเรื่องเกินราวจากที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะไอ้คำที่พูดว่าแบบ
เออเออ อืมอืม
ที่ฉันทำอะมันมากกว่านี้อีกนะมันจริงๆมันคือกิมมิคว่าแบบอย่ามายุ่งเรื่องของฉันเออ
เออ อืม
มันเป็นเหมือนการแบบพูดทางอ้อมว่าแบบอย่ามายุ่งเรื่องของฉันอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเก่งอะเออ
เออ เออเออ
feel นี้ค่ะใช
เอออืมเออแล้วเรามีไปอ่านบ้างไหมแบบ
่
feedback ในคอมเมนต์อะไรเขาว่าไงเออเออ
อ่านค่ะอ่านเยอะมากๆเลยแบบมีคนชอบ
เออ
MV นี้เยอะมากๆแล้วก็เหมื่อนมันเป็นน่าจะเป็นกลิ่นอายที่คนรู้สึกคิดถึงแหละมันก็เลยเหมือนแบบทำให้แบบรู้สึกฟังแล้วแบบอุ้ยอุ้ยฉันเคยเหมือนได้เคยได้ยินแบบเพลงประมาณนี้มานี่นา
เออใช อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องแบบ
อ่า
MV แบบ production ต่างๆท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อืม
feedback ที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็แบบเขาก็บอกว่าแบบเปลี่ยนชุดเยอะมากเหมือนเป่ลี่ยนชุดเผื่อทุกคนบนวงการไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็
ใช เออ เออ
happy ค่ะที่แบบคนเห็นเรื่องแฟชั่นของเราด้วยเพราะจริงๆเราก็ตั้งใจมากๆว่าแบบคุยกับทีมสไตลิสต์ว่าแบบอยากจะเอาแบบแบรนด์หลายๆแบรนด์อะมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์เวียดนามที่แบบทีมบินไปดูกันแล้วก็แบบพวกแบรนด์ต่างชาติที่แบบเราดิวกันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า เออ เออ อืม ถามว่า13ชุดเนี่ยมากไปหรือว่ายังรู้สึกว่าน้อยไปอยู่
จริงๆหนูว่ามันพอแล้วค่ะ
นึกว่าได้อีกนึกว่าเติมได้อีก
แต่จริงๆแต่จริงๆอาจจะได้อีกเออมันก็อาจจะมีอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแบบในเรื่องแต่ว่าจริงๆเราแค่เหมือนเปิดมาเพื่อให้รู้ว่าแบบโอเคเราอยากจะ
เออ เออ
เป็น iconic เรื่องแฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าจริงๆหนูชอบแต่งตัวแหละแล้วก็ทีมทุกคนก็รู้สึกว่าแบบโอเคเรามันมีเสื้อผ้าบางชิ้นที่เราเอามา
อ่า เออเออ อืม
mix and match แล้วเราสามารถใส่สวยได้อะไรเงี้ยบางทีเราเจอในหุ่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราจะใส่ชุดนี้มันยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืมอืม
MV นี้ก็มีการ mix and match กับตัวนั้นตัวนี้ให้เห็นภาพมากขึ้นว่าแบบจริงๆแล้วเสื้อผ้ามันสามารถไม่ต้องใส่แค่หนึ่งตัวก็ได้มันสามารถแบบใส่รวมกันได้แล้วมันก็ยังเป็นแบบศิลปะอย่างหนึ่งแฟชั่นอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่า อ่า อืม่ ไอตัวแฟชั่นนี่คือดูเองทุกขั้นตอนเลยไหม
เออจริงๆแล้วทีม director พี่วีกับพี่แฟนที่เป็นครีเอทีฟอะก็จะประชุมกันตลอดค่ะเหมือนบ้านเราเวลาทำงานเราจะไม่ได้ทำงานกัน
อ่า อืม อืม
part ว่าแบบเธอเป็นผู้กำกับ
อ่า
ฉันเป็นผู้ฉันแค่สอนเต้นคนนี้หาแค่เสื้อผ้าเหมือนเวลาเราคุยกันเราจะคุย
อืม
direction ตรงกันว่า
อืม
ภาพที่เราคิดมันเป็นแบบนี้
อืม
เมื่อพอเรามีภาพแล้วอะค่ะเราก็อยากจะให้ทุกอย่างมันถูกรวมกันแล้วมันเป็นก้อนเดียวกันเรื่องเสื้อผ้าจริงๆหนูว่ามันสำคัญมากๆแบบ mood ทุกอย่างมันจะลงตัวเมื่อเราเห็นเสื้อผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนคิดดีไม่ได้เลยที่หนูใส่ชุดสีเหลืองเนาะเออมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกิมมิคอะไรบางอย่างที่ทำให้คนจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่รู้สึกว่ามันทำให้ภาพเรากลมขึ้นมากๆเรื่องท่าเต้นด้วยท่าเต้นก็สำคัญมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ อ่าอ่า อืมอืมอืม อื มีชุดไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
ชุดไหนที่ชอบเป็นพิเศษเหรอหนูชอบชุดแฟนซีคือเสื้อสีชมพู
เออ อ่า
กางเกงเขียวมิ้นท์สั้นๆใช่ค่ะคือชอบมากๆเลยแต่ว่าโดนบ่นเยอะมากว่ามันโป๊อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วต้องโดนอยู่แล้วเออ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วจริงๆแบบก็มี feedback ด้วยเรื่องว่าเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็พูดเสมอว่าเราอะ
อ่า อืมอืม
save ตัวเองมากๆแบบสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะใส่แบบ
อืมอืม
เสื้อผ้าสั้นแค่ไหนหรือว่าบางทีมีการโชว์หรืออะไรเงี้ยเรา save ตัวเองในทุก ขั้นตอนละกันอะไรเงี้ยแบบระวังตัวเองมากๆแบบก็จะมีคนที่แบบรู้สึก
อืม อืม
ไม่เห็นด้วยเพราะว่าแบบ
โหไปไหม อะไรอย่างงี้อ่า
มันมากไปไหมหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะหนูแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนเสื้อผ้าหนึ่งตัวสรีระต่างกันอ่ะก็ใส่แล้ว mood มันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือหนูก็แค่รู้สึกว่าหนูก็อยากใส่เสื้อผ้าที่หนูชอบหรือว่าเสื้อผ้าที่เราเห็นว่ามันสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเอามาอยู่บนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีคือเข้าใจแหละพอเรามีหน้าอกมีแบบสัดส่วนที่มันชัดมากๆเวลาใส่เสื้อผ้าพวกนี้มันก็จะแบบนิดนึงแหละเออแต่ว่าจริงๆอยากให้มองว่ามันเป็นแฟชั่นจริงมันเป็นอะไรที่แบบมันคือแค่เสื้อผ้าหนึ่งชิ้นที่อยู่บนตัวคนอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ค่ะ
ถูกต้อง อ่า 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 อืม อ่า ก็จะเห็นเท่าที่เราให้เห็นแล้วล่ะ
ถูกค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออ
ถูกค่ะใช่
เออเมื่อกี้พูดถึงท่าเต้นแล้วเจาะไปเลยเป็นไงกับท่าเต้นเพลงนี้
ค่ะ ถ้าเต้นเพลงนี้จริงๆมันมีความเปลี่ยน
อืม
คือมีคนเคยพูดว่าอยากเห็นเป็นเต้นสไตล์อื่นๆบ้างเออจริงๆรอบนี้เราก็มาสไตล์ที่ดูติดเท่มากขึ้นพี่ก็นอกเหนือจากการที่จะแบบว่าเป็นสาว
อ่า
cutie เซ็กซี่แล้วรอบนี้เรามีความติดเท่ขึ้นมาแต่ก็ยังมีกลิ่นอายความแบบน่ารักอยู่ใช่ค่ะก็มีกิมมิคเหมือนเดิมจริงๆแล้วเรามีตัว
อ่า
F เป็นท่าที่แบบเห็นชัดๆมากๆในเพลงนี้อะไรเงี้ยว่า
อ่า
Fake News ก็จะมีตัว F เป็นตัวนี้ที่แบบชัดมากๆเลยค่ะในท่า
อืมเต้นยากไหมพอมาเวนี้
ยากมากยากสุดๆคือแบบเอางี้ตอนที่หนูเห็นครั้งแรกหนูรู้สึกว่าแบบไม่อยากเต้นเลยแบบไม่โอเคมากๆแบบ
อืม
ไม่อยากเต้นอ่ะเพราะรู้สึกว่ากลัวตัวเองจะเต้นไม่ได้แบบขยับตัวในสัดส่วนนี้แล้วแบบจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบพอเราเต้นไปเรื่อยๆมันก็พอได้อยู่อะไรเงี้ยแรกๆตอนที่ก่อนที่จะถ่าย
อ่า อ่า
MV คือซ้อมน้อยมากแบบน่าจะแบบวันสองวันแล้วก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีความแบบเก้ๆกังๆบ้างอยู่ใน MV อะไรเงี้ยแต่ว่าเออปัจจุบันเนี้ยพอเราได้เต้นเยอะๆแล้วอะมันก็เริ่มชินแล้ว
อืม อืม
ใช่ค่ะ
มันมีท่าเต้นมันเป็นยังไงนะคะมันมี iconic ที่แบบเอ้ยมี
นี่ไงเรามีท่านี้
กิมมิค อ่า
Fake News ใช่ค่ะท่านี้
เออ <laughs> ท่านี้ขึ้นมาก็คือแบบรู้เลยว่าเออนี่นะเพลงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออ สนุกไหมกับการทำเพลงตอนนี้แบบรู้สึกว่าแบบเหมือนเบนสามารถเล่าได้ทุก detail เพราะว่าเหมือนเอาตัวเองไปทำงานแบบ
สนุกอยู่พี่ยังสนุกอยู่ยังแบบยัง
เออ
happy กับการทำแบบนี้อยู่แต่ถามว่ากดดันไหมก็กดดัน
อืม เออเออ
เครียดอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนพอเรา
ค่ะ
เราอยู่ในจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่มันเต็มตัวแล้วก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะแบบคาดหวังกับผลงานเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดันคาดหวังกับตัวเองมากขึ้นด้วยว่าแบบอยากทำให้มันดีขึ้นในทุกๆครั้งที่เราจะออกเพลงหรือว่าทุกๆครั้งที่เราจะปล่อยผลงานเราไม่อยากมี
อ่า อืม
ความผิดพลาดใดๆหรือว่าแบบข้อเสียใดๆที่ทำให้ออกไปแล้วมันจะเป็นแบบติดภาพแบบนี้ของเราไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบพิถีพิถันมากๆอะไรเงี้ยกับทุกๆขั้นตอนเลยค่ะแล้วก็ยังสนุกที่ได้ร้องเพลงอยู่เอาจริงๆหนูยังงานร้องเพลงน้อยอยู่เลยพี่แบบว่าถ้าพูดตรงๆอ่ะหนูยังร้องได้มากกว่านี้อีกคือแบบว่าโชว์หนูอ่ะยังแบบไม่ได้เห็นกันแบบเยอะเลยอ่ะคือหนูเหมือนแบบเพิ่งทัวร์มา1ปีอะไรเงี้ยก็เอาจริงๆถ้านับจากคิดดีไม่ได้เลยมันคือ1ปีพอดีเนาะหนูยังร้องได้อีกอ่ะคือหนูยังสามารถเอาโชว์ตัวเองไปให้ทุกคนเห็นได้อีกอะไรเงี้ยมันยังอีกเยอะมากๆเลยจริงๆหนูเหมือนเพิ่งแบบก้าวเข้ามาร้องเพลงให้คนเห็นจริงๆจังๆก็แบบ1ปีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้านับใช่
เออ อืมอืม อืม เออเออ เออ อ่า อืม อืม เออ หนึ่งปีอืม ยังมีอีกตั้งเขาเรียก99%ในของเบนที่ยังต้องการที่จะโชว์ออกไป
ใช่ค่ะเหมือนมันเริ่มต้นเลยอะคิดดีไม่ได้เลยคือหนูจริงๆมันเหมือนนับหนึ่งมากๆเลยอะแล้วมันก็ทำให้หนูแบบเหมือนค่อยๆเดินไปกับมันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอนนี้เราก็มี
เออ อืม
plan เยอะไปหมดว่าแบบ
อืม
โอเคถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบทำเพลงให้มันเยอะขึ้นให้คนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่พูดถึงว่าเวลาออกทุกครั้งที่เบนออกเพลงอ่ะคนก็ต้องว้าวทุกครั้งเลยนะ
โอ้
อืม
จริงก็ไม่ขนาดนั้นแต่
เออเออ
ก็ดีใจค่ะที่เหมือนมีคนแบบตั้งใจจะดูเพลงเราหรือว่าแบบเขาดูโฟกัสกับเราในช่วงที่เราออกเพลงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าแบบ
อืม อืม
คนคงรอแต่ว่าเราคงพูดว่าเราตั้งใจ
อ่าอ่า
เสิร์ฟให้ทุกคนที่อยู่ในวงการละกันเออใช่ค่ะแบบช่วงก่อนอันเนี้ยจริงๆเป็นช่วงที่ทุกคนออกเพลงกันเยอะมากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายๆเพลงใน
อ่า อืมอืมอืม
T-pop หรือในวงการที่มันแบบ เจริญเติบโตเนาะแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวงทุกๆคนทุกๆเลเวลของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบพยายามแบบพัฒนาตัวเองแหละพี่แล้วก็แบบ
อืม อ่า อืมอืม
up level ตัวเองมาในทุกๆ
อืม
comeback อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมเราต้องตามไหมหรือเราคือผู้นำหนึ่งก้าว
เราไม่นำแล้วเราไม่ตามเราจะเดินไปด้วยกัน
อ๋อ
เราจะเดินไปด้วยกันเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนแบบทุกวันนี้เราช่วยกันมากในวงการอะเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ เออ
มันดีมากๆที่หลังๆอะคนเปิดใจ T-pop เยอะขึ้นมากๆแล้วก็แบบเริ่มสนับสนุนในแบบทุกๆแบบ
อืมอืม
ทุกๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบเร็วเพลงช้าเพลงสนุกเพลงที่มันแบบอินดี้ก็ตามหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนคนแบบเปิดกว้างขึ้นเยอะๆหนูก็รู้สึกแบบ Safe ขึ้นนะเวลาเราจะออกเพลงเราเหมือนไม่ต้องคิดเยอะมากแล้วว่าคนจะฟังไหมวะแบบคนจะ
อ่า
get ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบด้วยความเป็นหนูอะเนาะหนูก็จะย่อยเพลงตัวเองให้มันง่ายขึ้นอยู่แล้วแบบหมายถึงว่าทุกครั้งที่ออกเพลงหรือว่าเราทำเพลงมาหนูก็จะพยายามย่อยให้มันรู้สึกว่าฟังแล้วยัง
เออเออ อืม
get อยู่อะไรเงี้ยเพราะก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบทะลึกมากแล้วจะกลัวตัวเองก็จะไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำใน
อืม อ่า
way ที่แบบคิดว่าตัวเองยังแบกไหวอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม เมื่อกี้ลืมถามอีกคนหนึ่งใน MV คุณมาเดี่ยวใช่ไหม
อ๋อพี่มาเดี่ยวย่า
เออ ยังไงยังไง
โหก็เลิศเลิศเลยค่ะวินาทีต้องพี่มาเดี่ยวเท่านั้นเออคือเขาเก่งนะเป็นคนเก่งคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาทำคอนเทนต์ของเขาด้วยตัวเองก็เก่งมากๆหนูชอบฟังเขาพูดมากเออแบบเวลาเขาไปออกรายการพูดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบน่าฟังแล้วก็คือพี่วอยเวียที่เป็น
เออ อืม อืมอืม
director เขาแบบพูดมาเลยว่ายังไง MV นี้ก็ต้องมีพี่มาเดี่ยวเท่านั้นเออแบบวินาทีนี้มันต้องใช่อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันถูกที่ถูกเวลามากที่แบบพี่เขาจะมาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะ อ๋อ
น่ารักมากค่ะแบบความเก๋ในตัวเขามีเยอะอะแบบมันพอมาอยู่ใน MV เราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีคนเก๋ๆอยู่ใน MV เยอะๆอะพอมีเขาเข้ามารู้สึกว่ามันทำให้
อืม
MV มันเก๋ขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมเขาบอกแฟนๆเขาแบบอยากเห็นร้องเพลงด้วยกันเลยนะแบบเออต่อยอดต่อยอดอ่ะเออ
ได้ได้ได้ จริงต้องไปลองเพลงลูกทุ่งของพี่มาเดี่ยวป่ะเอ่อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช เออ เออ เขาเรียกว่า การทำเพลงทุกวันเนี่ย สำหรับเบนอะยากไหมที่บอกเมื่อกี้เราบอกว่าเออเราต้องเดินไปด้วยกันต้องแบบเออนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ยากมากๆเหมือน
อืม
หนูว่าลู่ทางมันยากขึ้นอะเออเพราะว่าทุกวันนี้ศิลปินเยอะมากเหมือนเราต้อง
เออ อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เรายังต้องอยู่และก้าวต่อไปในวงการได้แบบพร้อมๆกันกับทุกคนอะไรเงี้ยเหมือนทุกวันนี้หนูแค่รู้สึกว่าเราช้าก้าวเดียวเราหายเลยอะเออเราหายจริงๆแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบการ
ใช่
maintain ตัวเองการ manage ทุกอย่างให้มันอยู่ในภาพรวมที่เราแบบตั้งไว้มันก็ค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนต้องดูแลตัวเองตลอดต้อง ดู feedback ตลอดภาพรวมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันยากขึ้นเพราะเหมือนการแข่งขันมันสูงละกันถ้าพูดตรงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ท้อมากแบบรู้สึกว่าเราก็ไปของเราแบบคงที่อย่างนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ยคืออย่างทุกครั้งที่ออกเพลงหนูไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะแบบโหเพลงนี้มันต้องดังแน่ๆแบบไม่มีการพูดว่าแบบเพลงนี้ดังชัวร์เพลงนี้ mass แน่อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าไม่ได้หวังหนูหวังแค่ว่า
อืม อืม อ่า อืมอืม อ่า เออเออ
ทำให้มันดีมากๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้มันเป็นตัวตนเราที่สุดถ่ายทอดออกไปให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือถ้าคนเขาชอบตัวตนเราอะคือเขาจะมาเสพงานเราเองพี่เออแบบมันไม่ได้คาดหวังหรอกหนูก็เขาเรียกอะไรอะทำและอัดฉีดกับมันเต็มที่ละกันเออเราเต็มที่กับมันก็อยู่ที่ว่าแบบทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบจริงๆเราไม่สามารถแบบบังคับใครได้ใช่ค่ะพี่
อืม อืม อ่า อืม ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงแบบ เบนซ์ ข้าวขวัญน้อง KKB ปุ๊บคิดว่าคนจะแบบว่าคิดถึงอะไร
คิดถึงความ cutie sexy ละกันค่ะ
อ่า
เออ
เออ
ก็จะมีความเซ็กซี่ละกัน เออแต่หนูก็รู้สึกว่า คือก็จะมีคนชอบตั้งฉายาว่าหนูเป็นแบบ sexy queen ซึ่งจริงๆแล้วพี่หนูตัวแค่นี้เอง คือแบบว่า
หนูยังไม่อยากเป็นควีนเหรอเออ
หนูตัวแค่นี้ใช่แบบว่าเออจริงๆแล้วก็เราค่อยๆไปกันนะคะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะแต่ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนรู้สึกว่าหนูแบบเหมือนเป็นพี่สาวเพื่อนสาวที่แบบว่าทำแทนแต่งตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นคนเริ่มแต่งตัวแบบเซ็กซี่เยอะขึ้นเนาะเหมือนทุกคนดูมั่นใจขึ้นในสังคมไทยเราประมาณนี้ซึ่งหนู
อ่า อ่า เอออืม เออ อืมอืมอืม
happy มากๆเลยเพราะแบบรู้สึกว่าแบบคนไม่ได้จัดกันขนาดนั้นแล้วมันอาจจะมีบ้างส่วนน้อยที่รู้สึกว่าแบบอุ้ยไม่ชอบเลยไม่
อืม อ่า
work เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเราทุกครั้งที่เราแต่งตัวอะไรแบบนี้เราดูกาลเทศะแล้วกันเนาะแบบเมื่ออยู่บน
อืมอืม อ่า
stage นั่นคือหนึ่งงานและหนึ่ง character ของเราที่เราวางไว้ซึ่งชีวิตประจำวันของหนูก็แต่งตัวปกติอะเออหนูก็ใช้ชีวิตปกติหรือหนูแบบไปวัดไปสถานที่ที่เป็นราชการหรืออะไรที่มันแบบเป็นที่ที่มันต้องเคารพสถานที่หนูก็ไม่เคยแต่งตัวที่แบบผิดกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนูว่าทุกคนอะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเออเราอย่าไปจัดว่าแบบคนนี้แต่งตัวโปเท่ากับยั่วยวนหรือว่าคนนี้แต่งตัวโปเท่ากับเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออหนูแค่รู้สึกว่าแบบมันอาจจะไม่แฟร์ใช่ค่ะใช่
อืม อ่า อืม อืม อ่า อืม อ่า นี่ไง fake news
fake news มากค่ะเรื่องเนี้ย
ถ้าคิดว่าเราโปแล้วเราสามารถ
โปได้กว่านี้อีกเอาไม่ใช่ หนูล้อเล่นค่ะหนูล้อเล่น <laughs> อันนี้ fake news นะคะไม่ใช่ real
อ๋ออันนี้ fake news อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอออ่ะถ้าอยากฝากเพลงกับเพลงนี้ให้คนมาฟังเหมาะกับใครบ้างคะเพลงนี้
โอ้ยจริงๆบอกกันหมดเลยค่ะเปิดให้ป้าข้างบ้านฟังก็ได้
เออ เออ
เพลงนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นเพลงสนุกสนานหนูอยากชวนทุกคนมาเต้นกันแล้วก็จริงๆมันเป็นเพลงเพลินๆอ่ะสามารถรับฟังในช่วงขับรถได้แบบ
เออ อืม อ่า อ่า
mood happy happy เนาะเออแล้วก็แบบว่า
เราขับรถไปฟังไปเราแบบร้องไปเราจะอารมณ์ไม่อารมณ์ขึ้นใช่ไหม
ใช่เราจะ ไม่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 เพราะว่าเราร้องด้วยจริตที่ออแอะเออเราไม่ได้ร้องด้วยจริตที่โกรธเคืองใดๆเป็นการตั้งคำถามมากกว่าในเพลงนี้เออใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ อ๋อ เออ อ่า อื ม อืมอ่ะฟังได้ที่ไหนยังไงคะเพลงนี้
ค่ะก็อย่าลืมไปดู MV นะคะ เพลง Fake News นะคะ
อืม
สามารถรับชม MV ที่ช่อง YouTube ของ QWINLABEL ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงของหนูได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะคะ Search เป็นข้าวขวัญหรือว่า
อืม
Search เพลง Fake News ก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะติดตามตารางงาน
อืม
หรือว่าข่าวสารต่างๆนะคะ ก็เป็น Account Official ของ QWINLABEL หรือว่าเป็น IG ของหนูก็ได้ค่ะ เป็นข้าวขวัญก็จะเห็นทุกการเคลื่อนไหวของทั้งงาน แล้วก็เรื่องส่วนตัวของหนูด้วยค่ะใช่
เอออ่ะตอนนี้มันกำลังจะแบบเอ้ยเดินทางมาครึ่งล้านละสมมติล้านปุ๊บ
ค่ะ วิครึ่งล้านแล้วเหรอ
ใช่จะครึ่งล้านแล้ว
โอเคค่ะ
เฮ้ย ดูโล่งอกโล่งใจ
โอเคค่ะ
ดีใจเออสมมติถ้ามันล้านปุ๊บมันมีอะไรไหมจะมี
ดีใจ
session อะไรออกมาไหม
เฮ้ยมันก็มีอยู่แล้วเออ
เออ
ก็จริงๆเรามี plan ของเพลงนี้อยู่แล้ว
อ่า
มีแบบช่วงในการโปรโมทยังมีอีกเยอะค่ะ บอกเลยว่าเรายังมุบมิบไว้
อืม
ในค่ายเราอีกเยอะมาก แล้วก็ปีนี้เพลงนี้ไม่ใช่เพลงสุดท้ายของปีด้วย
อ่า อ๋ออื่
ใช
ม
หนูยังมีอีกในปีนี้ฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าช่วงไหนแต่ว่า
ใช่
ก็ไม่ไกลไปจากนี้หรอกเพราะก็จะหมดปีแล้วค่ะ
เออ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าอีก2 เดือนออกได้อีก60เพลง
ใช่อีกสองอีกเนี่ยหนูก็ออกได้อีกเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเดือนนี้หนูอาจจะนั่งทำงานอยู่ก็ได้เออใช่ค่ะ
เออ เอออ่ะแล้วถ้าเขาอยากแบบดูโชว์จึ้งๆอย่างเงี้ยต้องติดต่อ
ค่ะ
เออ
ก็ตอนนี้ในเดือนนี้เรายังมีงานที่จะเจอกันได้คือวันที่
อืม
26
อืม
ตุลาคมนะคะ สยามฮาโลวีน
อ่า
ใช่ค่ะงานนั้นก็จะมีศิลปิน T-pop หรือว่าศิลปินเยอะมากๆ คือเขามีงานจัด 3 วันเลยก็คือ 24 25 26 แต่หนูอะไปขึ้นวันที่ 26 ใครอยากเห็น Fake News แบบ เต็ม perform แบบ full band อะคือต้องได้ดูวันนั้นเลย
อืม
ที่สำคัญคืองานอะเข้าฟรีด้วย
อืม
คือสามารถเข้าไปดูได้แบบจึ้งๆเลยจะได้เห็นแบบว่าเพลง
อืม เออ
Fake News แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยได้ดูโชว์หนูสดๆ มาดูหนูได้ค่ะที่งานนี้นะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยขายงานให้ลูกค้าแบบครบมากจ้างได้นะคะอยาก
ใช่ค่ะ คาดหวังมากอุ้ยต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเป็นข้าวขวัญจะเป็นผีอะไร
เออ เออ
เออ
โอ้
แต่งผีด้วย ฉะนั้นคือหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งมาดูหนูเยอะๆนะคะ
เออ โอเคขอบคุณค่ะมีอะไรอีกไหมคะโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีต้องมีโชว์สักหน่อยไหมล่ะ
ได้ได้ได้เลย
เออ